ยาอยู่บ้านไหม
อยู่อยู่
ไปเล่นกันเถอะ
ไปสิ
เราจะเล่นอะไรกันดีอะ
เล่นซ่อนแอบกันไหม
โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะหาแล้วนะ ยายอยู่ไหนอะเป็นอะไรหรือเปล่า
เนี่ยโดนอะไรก็ไม่รู้เป็นผื่นแดงหมดเลยคันด้วยนะ
ฮันเราไปหาหมอกันเถอะ หมอหมอเพื่อนเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไหนเอามาดูหน่อย อาการแบบนี้น่าจะโดนหนอนกัดนะ เอาใบตำลึงไปตำสักหนึ่งกำมือ ไปไปไป อะไรอยู่อ่ะ
จะทำยา
เหรอโดนอะไรมา
มีคนโดนหนอนคัน
อืม
ต้องทำยังไง
เอาตำลึงอ่ะหนึ่งกำมือ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็ใส่น้ำ แล้วก็บดให้มันเข้ากัน ให้มันละเอียดละเอียดเลยนะปื้ม
โอเค
ขอบใจมากๆเลยปื้ม มามานั่งนั่ง ใบตำลึงอ่ะ มีรสที่เย็นจะบรรเทาอาการแสบคันนะ และยังช่วยบรรเทาอาการเริมและงูสวัดได้ด้วย ถ้าที่บ้านเนี่ยนำเอามาตำได้เลย ไม่กี่วันก็หายแล้ว
<laughs>
ย่าเป็นยังไงบ้าง ขอดูแผลหน่อย
หายแล้ว
โห ใบตำลึงเนี่ยมันดีจังเลยนะ
ใช่ไหมน่าจริงๆ
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดาราแต่ว่าเกิดมาเป็นที่แพ้ความฝันนั้นยังไกลตาแต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี